Big Mistakes เซียนหุ้นยังรู้พลั้ง เขียนโดย Michael Batnick อี พี หนึ่ง บทนำ มีสามวิธีจะทำให้เกิดปัญญา วิธีแรกคือ ผ่านการไตร่ตรองที่สง่างามที่สุด วิธีที่สองคือ ลอกเลียนแบบ ซึ่งง่ายดายที่สุด และวิธีสุดท้ายคือ เรียนรู้จากประสบการณ์ ซึ่งเจ็บปวดที่สุด ขงจื้อ การทำกำไรในตลาดหลักทรัพย์ไม่ใช่เรื่องง่าย ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้บริหาร เฮดจ์ฟันด์ หรือเปิดบัญชีซื้อขายหุ้นด้วยตัวเอง ย่อมมีช่วงเวลาที่รู้สึกว่าเราเป็นคนโง่บัดซบ เมื่อตลาดอยู่ในช่วงขาลง คุณอาจมีเพื่อนร่วมเผชิญความเจ็บปวดจำนวนมาก แต่ในห้วงเวลาอื่น คุณก็ต่างจากคนที่เกาะติดเพียงลำพัง คุณอาจวิ่งเข้าซื้อหุ้นหลังจากราคาเพิ่มมาแล้วสองเท่า เพียงเพื่อจะเฝ้ามองราคามันดิ่งเหว หรือเลวร้ายกว่านั้นคือ ราคาหุ้นดังกล่าววิ่งเพิ่มขึ้นสองเท่าในอีกหนึ่งปีต่อมา หลังจากที่คุณกัดฟันขายขาดทุน จนบางครั้ง คุณก็อดคิดไม่ได้ว่า มีพระเจ้าแห่งตลาดหุ้นกำลังยิ้มเยาะคุณอยู่ วิธีที่ดีที่สุดในการเรียนรู้จากการลงทุนยากลำบากเพียงใดก็คือ เริ่มลงทุนด้วยตัวเอง ส่วนวิธีที่ดีรองลงมา ซึ่งเป็นเป้าหมายของหนังสือเล่มนี้ คือการศึกษาผ่านการตัดสินใจผิดพลาดครั้งสำคัญในชีวิตของเหล่านักลงทุนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลก ตั้งแต่เจสซี่ ริเวอร์มอร์ ถึงวอร์เรน บัฟเฟตต์ และแจ็ค โบเกิล นักลงทุนทุกคนที่ประสบความสำเร็จ ต่างเคยผ่านความล้มเหลวในระดับใกล้เคียงกัน ความผิดพลาดนี้มีทั้งการตัดสินใจไม่ลงทุน เช่นที่บัฟเฟตต์และชาลีมังเกิลตัดสินใจไม่ซื้อหุ้นวอลมาร์ท และการตัดสินใจลงทุน เช่นที่สแตนลีย์ ดักเคมิลเลอร์ ซื้อหุ้นเทคโนโลยีในวันที่ราคาแตะระดับสูงสุด เมื่อต้นปี สองพัน หนังสือเล่มนี้เขียนขึ้นเพื่อช่วยให้ผู้อ่านเรียนรู้ความเพลี่ยงพล้ำของนักลงทุนชั้นเซียน รวมทั้งเข้าใจว่าทุกคนต่างก็ต้องเคยเผชิญความพ่ายแพ้เป็นครั้งคราว นักลงทุนไม่ว่าจะชื่อปีเตอร์ลินหรือนายสมชาย ทุกคนเป็นมนุษย์ที่ใช้อารมณ์ตัดสินใจเหมือนกัน เราทั้งหลีกหนีความเสี่ยง ยึดติดกับจุดที่ตัดสินใจซื้อ และได้รับอิทธิพลจากอคติหลังเกิดเหตุการณ์ และเมื่อเราเผชิญความล้มเหลว สาเหตุส่วนใหญ่ก็มาจากการทำตัวเอง ซึ่งส่งผลให้การจัดการความผิดพลาดอย่างไร้อคติ เป็นเรื่องที่ทำได้ยากยิ่ง แต่ถึงแม้จะลำบากเพียงใด เราก็ต้องหาทางทำความเข้าใจ เพื่อป้องกันไม่ให้ล้มเหลวซ้ำรอยเดิม เมื่อต้องตัดสินใจในอนาคต คนส่วนใหญ่มักพยายามลอกเลียนความสำเร็จ โคบี้ ไบรอัน ศึกษาจากไมเคิล จอร์แดน ไม่ต่างจากที่พอล ทูเดอร์ โจน เรียนรู้จากเจสซี่ ลิเวอร์มอร์ วิธีนี้ฟังดูสมเหตุสมผลดี ขณะที่คนอีกจำนวนหนึ่งใช้วิธีที่ต่างออกไป คือศึกษาเรื่องราวความล้มเหลว เพื่อหลีกเลี่ยงอะไรก็ตาม ที่เป็นสาเหตุให้บริษัท หรือนักลงทุนทำพลาด คำดังกล่าวของชาลีมังเกอร์ ที่ว่า บอกมาสิว่าผมจะตายที่ไหน และผมจะได้ไม่ไปที่นั่น หนังสือเล่มนี้นำเสนอวิธีอีกแบบโดยสิ้นเชิง คือเน้นความล้มเหลวของนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จอันดับต้นๆของโลก สาเหตุไม่ใช่เพื่อให้เราพูดได้ว่า อ้าว วิธีนี้ใช้งานไม่ได้ อย่าทำนะ แต่เพื่อให้ในวันที่ตัดสินใจผิดพลาดขึ้นมาจริงๆ เราจะได้เข้าใจว่าสิ่งที่เจอนั้นคือเรื่องธรรมดาสามัญ อย่างไรก็ดี การเรียนรู้เรื่องการลงทุนอาจแตกต่างจากเรื่องอื่น เพราะต้องพึ่งพาการปฏิบัติ คุณไม่สามารถศึกษาเรื่องการลงทุนจากการอ่านหนังสือ เหมือนคุณอ่านตำราวิธีผ่าตัดหัวใจจนจบเล่ม แล้วก็ยังทำบายพาสหัวใจไม่ได้ คุณจำเป็นจะต้องฝึกฝนซ้ำแล้วซ้ำเล่า นับครั้งไม่ถ้วน นี่ไม่ใช่หนังสือ How to บทเรียนสำคัญจากหนังสือเล่มนี้ก็คือการลงทุนเป็นเรื่องโหดหิน คุณจะต้องทำพลาดซ้ำๆ และพบเจอความผิดพลาดใหม่ๆ ในวันที่คุณคิดว่าเคยผ่านมาแล้วทุกสถานการณ์ ตลาดก็จะทลายความมั่นใจของคุณ จำเป็นมากที่คุณต้องก้าวข้ามเรื่องเหล่านี้อย่างใจเย็น อย่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ เมื่อใดก็ตามที่สมองปนเปื้อนด้วยความคิดด้านลบไปแล้ว การกำจัดมันออกไปก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ลักษณะทั่วไปที่นักลงทุนผู้ประสบความสำเร็จมีร่วมกันคือ กังวลเฉพาะเรื่องที่เขาควบคุมได้ ไม่เสียเวลาวิตกว่าตลาดจะวิ่งไปทิศทางไหน ธนาคารกลางจะทำอะไร อัตราดอกเบี้ยและอัตราเงินเฟ้อจะเป็นอย่างไรในปีหน้า พวกเขาจะทำเฉพาะสิ่งที่ตัวเองเชี่ยวชาญ ไม่ว่าความเชี่ยวชาญนั้นจะคับแคบเพียงใด วอร์เรน บัฟเฟตต์เคยกล่าวไว้ว่า สิ่งสำคัญในการลงทุนไม่ได้อยู่ที่ว่าผู้ลงทุนมีความรู้มากเพียงใด แต่อยู่ที่ว่าพวกเขานิยามสิ่งที่ตัวเองไม่รู้ได้ใกล้เคียงกับความจริงเพียงใด ผมหวังว่าคุณจะสนุกกับการอ่านหนังสือเล่มนี้ เหมือนที่ผมสนุกตอนได้เขียนมันขึ้นมา ไมเคิล แบตนิก บทที่หนึ่ง เบนจามิน แกรม ไม่มีสิ่งที่เรียกว่ากฎเหล็ก จากประสบการณ์เกือบ ห้าสิบ ปีใน วอลล์สตรีท ผมพบว่าผมรู้น้อยลงเรื่อยๆ ว่าตลาดหุ้นจะเป็นอย่างไร แต่กลับรู้มากขึ้นว่าเหล่านักลงทุนควรทำอะไร นี่คือการเปลี่ยนแปลงทัศนคติครั้งสำคัญ เบนจามิน แกรม ในอีก สองร้อย ปีข้างหน้า จะไม่มีใครจดจำการปะทะระหว่างบิล แฮกแมน กับเฮอร์บาไลฟ์ การเดิมพันของจอห์น พอลสัน ในภาวะฟองสบู่ของตลาดอสังหาริมทรัพย์ ก็จะถูกลืมเลือน คำคมของชาลีมังเกอร์ จะด้อยความสำคัญไปอยู่ในถังขยะของศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นักลงทุนผู้ยิ่งใหญ่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป หลายคนที่ถูกกล่าวถึงในหนังสือเล่มนี้ก็จะสูญหายหลังคลื่นลูกใหม่ก้าวเข้ามาแทนที่ แต่ถ้าให้ผมพนันว่าใครจะทนทานกระแสเวลาได้ ชื่อนั้นย่อมเป็นเบนจามิน แกรม ฉายาครูใหญ่แห่งวอลล์สตรีทจะถูกจดจำตลอดไป เพราะสิ่งที่เขานำมาใช้ในทุกยุคทุกสมัย บทเรียนที่เขามอบให้ใน Security Analysis หนังสือเล่มสำคัญ จะยังมีความหมายในปัจจุบัน เช่นเดียวกับในปี หนึ่งเก้าสามสี่ และอีก สองร้อย ปีข้างหน้า สายธารแห่งเวลาจะไม่เปลี่ยนแปลงธรรมชาติของมนุษย์ หรือข้อเท็จจริงที่ว่าเมื่อนำวิธีวิเคราะห์มาใช้กับแวดวงหลักทรัพย์ เราเผชิญอุปสรรคสำคัญที่ว่าธรรมชาติของการลงทุนนั้นไม่ใช่วิทยาศาสตร์เสียทีเดียว แกรมมีพรสวรรค์ทางคณิตศาสตร์ เขาเข้าใจดีว่ากฎฟิสิกส์ไม่สามารถนำมาใช้วิเคราะห์หลักทรัพย์ พร้อมทั้งนำเสนอวิธีคิดใหม่ๆ หลากหลายจนนับไม่ถ้วน เจสัน สไว เขียนถึงเขาว่า ก่อนจะรู้จักแกรม นักบริหารจัดการเงินมีพฤติกรรมไม่ต่างจากสมาคมช่างยุคกลาง พวกเขาตัดสินใจโดยอิงจากไสยศาสตร์ การเดาสุ่มและพิธีกรรมลึกลับ เบนแกรม คือผู้บุกเบิกด้านการลงทุนเหมือนที่พี่น้องไรท์เป็นผู้นำด้านการบิน และในขณะที่ชื่อของสองพี่น้องเป็นสัญลักษณ์ที่แยกไม่ออกจากอากาศยาน ชื่อของแกรมก็แยกไม่ออกจากการเงินเช่นกัน แกรมเข้าใจสิ่งที่น้อยคนจะเข้าใจในช่วงเวลาดังกล่าว เขารู้ว่าราคาหุ้นที่ระบุหน้าหนังสือพิมพ์กับมูลค่าพื้นฐานของบริษัทนั้นไม่เท่ากัน ขอยกตัวอย่างกรณีของพี่น้องไรท์ต่อไป แกรมเคยเขียนไว้ว่า ตัวอย่างเช่นไรท์ แอโรนอติคอล สถานการณ์ช่วงแรกแสดงให้เห็นถึงข้อเท็จจริงที่ว่าบริษัทนี้มีมูลค่าสูงกว่าหุ้นละ แปด ดอลลาร์อย่างมาก หลังจากนั้นหลายปี เราสรุปจากข้อเท็จจริงได้ว่าราคา สองร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ต่อหุ้นของบริษัทนั้นไม่สมเหตุสมผล เป็นเรื่องยากสำหรับนักวิเคราะห์ที่จะประเมินราคาแท้จริงของ Wright Aeronautical อยู่ที่หุ้นละ ยี่สิบ ดอลลาร์ หรือ สี่สิบ ดอลลาร์ หรือจริงๆแล้วอาจจะเป็น ห้าสิบ ดอลลาร์ หรือ แปดสิบ ดอลลาร์ โชคดีที่เราไม่ต้องตัดสินใจเลือกตัวเลขใดตัวเลขหนึ่ง เพื่อจะสรุปผลว่าหุ้นดังกล่าวน่าซื้อในราคา แปด ดอลลาร์ แต่ขณะเดียวกันก็ไม่น่าสนใจถ้าราคาอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ Security Analysis เขียนขึ้นสำหรับมืออาชีพใน Wall Street แต่ The Intelligent Investor คือเล่มที่จะทำให้ชื่อของแกรมเป็นอมตะ นี่คือหนังสือการเงินเล่มแรกที่ผมได้อ่าน และประทับใจถึงขั้นนำชื่อหนังสือไปปรับเป็น The Irrelevant Investor ชื่อบล็อกส่วนตัวของผม The Intelligent Investor แตกต่างจาก Security Analysis อย่างมาก เพราะมันเขียนขึ้นเพื่อสามัญชน และจากยอดขายที่เกินกว่าล้านเล่ม ก็เรียกได้ว่าเข้าถึงกลุ่มเป้าหมาย วอร์เรน บัฟเฟตต์กล่าวว่า ผมอ่านหนังสือเล่มนี้ฉบับพิมพ์ครั้งแรกเมื่อต้นปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ซึ่งผมอายุ สิบเก้า ตอนนั้นผมคิดว่ามันเป็นหนังสือเกี่ยวกับการลงทุนที่ดีที่สุดเท่าที่ใครเขียนมา ปัจจุบันผมก็ยังคิดอย่างนั้น ตราบใดที่คนยังอยากเรียนรู้เรื่องการลงทุน พวกเขาก็จะไปหาแกรม ชายที่แปลภาษาแปลกแปร่ง และคำที่เข้าใจยากอย่างเงินทุนหมุนเวียนสุทธิ หรืออัตราผลตอบแทนต่อส่วนของผู้ถือหุ้น ให้เป็นเรื่องเข้าใจง่าย โดยใช้คำอย่างราคาและมูลค่า เบนแกรม คือผู้คิดค้นสาขาวิชาการวิเคราะห์ทางการเงิน โรเจอร์ โลเวนสตีน แสดงความเห็นว่า การลงทุนที่ไม่มีแกรมก็เหมือนคอมมิวนิสต์ที่ไม่มีมาร์กซ์ แนวคิดทั้งหมดคงแทบไม่มีวันปรากฏขึ้นได้ แกรมคือพหูสูต คนที่ชาลีมังเกอร์เคยเรียกว่าชายผู้หลักแหลม และผู้ทรงภูมิปัญญาเพียงหนึ่งเดียวในอุตสาหกรรมการลงทุนขณะนั้น ขณะอายุเพียง ยี่สิบ ปีในภาคเรียนสุดท้ายที่มหาวิทยาลัยโคลัมเบีย แกรมได้รับเชิญให้เข้าเป็นอาจารย์ในสามภาควิชา คือภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์ และปรัชญา เมื่อตัดสินใจเลือกเองไม่ได้ เขาจึงเข้าพบอธิการบดีของมหาวิทยาลัยเพื่อขอคำปรึกษา นับเป็นโชคชะตาที่ขณะนั้น ผู้บริหารคนหนึ่งของตลาดหลักทรัพย์ นิวยอร์ก มาหาอธิการพอดี และขอให้ช่วยแนะนำนักศึกษาที่ยอดเยี่ยมที่สุด อธิการบดีแนะนำให้เขารู้จักเบน แกรม โดยไม่ลังเล แกรมเริ่มเส้นทางอาชีพในวอลล์สตรีทเมื่อปี หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ เพียงไม่นานก่อนตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กจะต้องปิดไปสี่เดือน ซึ่งเป็นการหยุดทำการยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ เนื่องจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเริ่มก่อตัว ขณะอายุได้ ยี่สิบ ปี และไม่เคยเรียนวิชาเศรษฐศาสตร์ใดๆ จากมหาวิทยาลัย เขาเริ่มต้นจากตำแหน่งล่างสุดคือวิ่งส่งใบหลักทรัพย์และเช็ค หลังผ่านไปหนึ่งเดือน เขาได้เลื่อนขั้นเป็นผู้ช่วยในแผนกหุ้นกู้ และอีกเพียงหกสัปดาห์ให้หลัง ความหลักแหลมของเขาก็ทำให้ได้ตำแหน่งผู้เขียนจดหมายข่าวตลาดหลักทรัพย์รายวัน เบนแกรม สอนที่วิทยาลัยธุรกิจมหาวิทยาลัยโคลัมเบียอยู่ ยี่สิบแปด ปี โดยเริ่มต้นตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสองแปด ขณะเดียวกันเขาก็ได้บรรยายที่วิทยาลัยของตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์ก ซึ่งปัจจุบันรู้จักในชื่อสถาบันการเงินแห่งนิวยอร์ก นานราวหนึ่งทศวรรษ ความสามารถของเขาดึงดูดนักเรียนชื่อดังอย่าง วอลเตอร์ ชรอส เออร์วิง คาห์น และบิล โรเอน ลูกศิษย์ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดคือ วอร์เรน บัฟเฟตต์ ชายที่กลายเป็นคนที่รวยที่สุดในโลกด้วยการลงทุนโดยอิงหลักการที่เบนแกรมถ่ายทอดให้ ใบหน้าของแกรมถูกจารึกอยู่บนเขาลัชมอร์แห่งแวดวงการลงทุน และถึงแม้จะประสบความสำเร็จอย่างสูงในการบริหารจัดการเงินและสั่งสอนคนรุ่นใหม่ที่ทำได้เหมือนเขา แต่เส้นทางอาชีพของแกรมก็ไม่ต่างจากคนอื่นๆ ที่มีบางช่วงเวลาที่ยากลำบาก บทเรียนที่แกรมสอนในห้อง ซึ่งต่อมาได้ถูกปรับเป็นหนังสือนั้น จะคงอยู่ตลอดไป แต่ขณะเดียวกันเราก็สามารถเรียนรู้อะไรมากมายจากความผิดพลาดของเขา ข้อเตือนใจที่สำคัญที่นักลงทุนควรได้รับจากชายผู้สอนเราว่าอะไรคือความแตกต่างระหว่างมูลค่ากับราคาก็คือ การลงทุนแบบเน้นคุณค่าไม่ใช่ยาวิเศษ สิ่งที่เราว่าราคาถูกอยู่แล้วอาจถูกลงไปอีก สิ่งที่ราคาสูงก็เพิ่มขึ้นได้เช่นกัน ส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัย อาจถูกคำนวณผิดพลาด และมูลค่าที่คาดไว้ก็อาจไม่ได้กลายเป็นความจริง นักลงทุนบางคนค้นหาบริษัทที่คิดว่าจะสร้างผลตอบแทนที่เติบโตแบบก้าวกระโดดกว่าการเติบโตของตลาด ที่เหลืออาจนิยมมองหาบริษัทซึ่งอนาคตอาจไม่ได้เลวร้ายอย่างที่สะท้อนในราคา ไม่ว่าคุณจะมองตัวเองเป็นนักลงทุนหุ้นเติบโต นักลงทุนเน้นคุณค่า เลือกที่จะอยู่ระหว่างกลาง หรือไม่เลือกเลยสักแนวคิด ทุกคนต่างก็ต้องการให้หุ้นมีราคาสูงกว่าที่จ่ายเงินซื้อ การลงทุนเน้นคุณค่า คือวิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุดในการประเมินว่าราคาที่คุณจ่ายเพื่อซื้อเศษเสี้ยวของธุรกิจนั้น จะต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริงของบริษัทหรือไม่ ช่วงที่ Security Analysis ตีพิมพ์ ดัชนีอุตสาหกรรมดาวโจนส์ซื้อขายอยู่ที่ราว หนึ่งร้อย จุด ผ่านไป แปดสิบสี่ ปี ดัชนีดังกล่าวอยู่ที่ราว สองหมื่นสองพัน จุด และให้ผลตอบแทนเฉลี่ย หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ไม่รวมเงินปันผล นักลงทุนซึ่งเป็นที่รู้จักบางคน คนที่เชื่อมั่นในแนวคิดการลงทุนแบบเน้นคุณค่า ซึ่งแกรมแนะนำสู่กระแสหลัก ได้รับผลตอบแทนสูงกว่านี้มาก โดยทำตามกฎที่เรียบง่าย สองสาม ข้อ กฎเหล่านี้สามารถย่อลงจนเหลือเพียงสิ่งที่แกรมเรียกว่า ส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัย ซึ่งเขาให้นิยามว่าส่วนลดจากการที่ขายหุ้นในราคาที่ต่ำกว่ามูลค่าแท้จริงขั้นต่ำ ใช่ครับ ตัวเลขนี้ต้องใช้สูตรคำนวณ แต่สูตรก็ไม่ได้ซับซ้อนยุ่งยากมากมาย แกรมจะชอบหุ้นที่ขายในราคาต่ำกว่าหนึ่งในสามของเงินทุนหมุนเวียนสุทธิ เขาเคยชี้ให้เห็นว่า คุณจะทำกำไรได้อย่างน่าทึ่ง ถ้าเริ่มซื้อหุ้นของบริษัท หก แห่งในดัชนีอุตสาหกรรมดาวโจนส์ที่มีตัวคูณต่อกำไรสุทธิ ในการประกาศครั้งล่าสุด ต่ำที่สุดเป็นประจำทุกปีตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสามสาม สิ่งที่สะท้อนความหลักแหลมของแกรมไม่ใช่การคำนวณเพื่อหามูลค่าหุ้นที่แท้จริง แต่เป็นความเข้าใจว่าการประเมินมูลค่าอย่างแม่นยำนั้นเป็นไปไม่ได้ และไม่ใช่สิ่งจำเป็นต่อการประสบความสำเร็จ เพียงแค่มอง สำรวจดู เราก็อาจตัดสินใจว่าผู้หญิงคนนั้นโตพอจะมีสิทธิ์เลือกตั้งหรือยัง โดยไม่ต้องทราบอายุของเธอ และผู้ชายคนนั้นอ้วนเกินไปหรือเปล่า โดยไม่ต้องรู้น้ำหนักของเขา แกรมคือผู้มาก่อนการ เขาเขียนบทความเกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์พฤติกรรม ซึ่งเป็นวิชาที่ศึกษาว่าจิตวิทยาส่งผลอย่างไรต่อการตัดสินใจทางการเงิน ทั้งที่ตอนนั้นยังไม่มีใครคิดคำศัพท์นี้ขึ้นมาด้วยซ้ำ Security Analysis ตีพิมพ์ครั้งแรกในปีเกิดของแดเนียล คาเนมัน นักเศรษฐศาสตร์รางวัลโนเบล ผู้นำสาขาวิชาดังกล่าว เข้าสู่สำนักคิดกระแสหลัก แกรมระบุถึงอคติทางการรับรู้ และอคติทางอารมณ์ ซึ่งส่งผลให้นักลงทุนทุบราคาหุ้นที่มีพื้นฐานแข็งแกร่ง จนดิ่งลงไปกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเพียง สิบสอง เดือน เขาวิเคราะห์กรณีของบริษัท General Electric ที่ราคาหุ้นในตลาดมีมูลค่า หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ เมื่อถึงปี หนึ่งเก้าสามเจ็ด แต่กลับลดลงเหลือ เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ ล้านดอลลาร์ ในอีกหนึ่งปีให้หลัง แกรมสรุปเรื่องนี้ไว้ว่า แน่นอนว่าภายใน สิบสอง เดือน ไม่มีเหตุการณ์ใดจะทำให้มูลค่าของบริษัททรงอิทธิพลลดลงกว่าครึ่งหนึ่งได้ อีกทั้งนักลงทุนก็ไม่ได้เสแสร้งว่าการปรับตัวลดลงของรายได้ระหว่างปี หนึ่งเก้าสามเจ็ด ถึง หนึ่งเก้าสามแปด จะมีนัยยะสำคัญอะไรต่ออนาคตของบริษัท General Electric ขายในราคา หกสิบสี่ เจ็ดส่วนแปด ก็เพราะสาธารณชนมองโลกในแง่ดีและขายในราคา ยี่สิบเจ็ด หนึ่งส่วนสี่ เพราะคนกลุ่มเดียวกันนี้เปลี่ยนการมองโลกในแง่ร้าย การกล่าวว่าราคาเหล่านี้คือตัวแทนมูลค่าการลงทุนหรือการประเมินโดยนักลงทุน ก็ไม่ต่างจากการกระทำชำเราทางภาษา หรือสามัญสำนึก หรืออาจจะทั้งสองอย่าง แกรมสอนนักเรียนและผู้อ่านของเขาว่าราคาผันผวนมากกว่ามูลค่า เนื่องจากมนุษย์คือผู้กำหนดราคา แต่ธุรกิจคือผู้กำหนดมูลค่า ในหนังสือ The Intelligent Investor เขาสรุปการขึ้นลงแบบวูบวาบของราคาด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลสมมุติที่ชื่อคุณตลาด ลองจินตนาการว่าคุณถือหุ้นบริษัทที่คุณจ่ายเงินซื้อไปในราคา หนึ่งพัน ดอลลาร์ หุ้นส่วนทางธุรกิจคนหนึ่งของคุณชื่อคุณตลาด เป็นชายที่มีน้ำใจมาก ทุกวันเขาจะบอกคุณว่าหุ้นที่คุณถืออยู่มีราคาเท่าไหร่ พร้อมทั้งเสนอว่าเขาจะซื้อหุ้นจากคุณ หรือเสนอขายหุ้นให้คุณในราคานั้นๆ บางวันความคิดของเขาก็จะฟังสมเหตุสมผล เพราะสอดคล้องกับพัฒนาการของธุรกิจ และโอกาสในอนาคต ซึ่งคุณทราบดี แต่หลายครั้งที่คุณตลาด ปล่อยให้ความตื่นเต้นหรือความหวาดกลัวเข้าครอบงำ จนทำให้ราคาที่เขาเสนอฟังดูค่อนข้างโง่เง่า ผมขอจบ Big Mistakes เซียนหุ้นยังรู้พลั้ง เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ อี พี ถัดไป สวัสดีครับ